บ่าเดี่ยวนี้หวนมัดจ๋ำมา บ่าเดี่ยวแท้เยียะแล้ว เฮาอยากได้มาเกิ่งอยู่อะ
เยียะอะหยัง
ก็นับก้าข้าวหื้อเปิ้นกำก่ะ นับก้าข้าวหื้อเปิ้นกำ เปิ้นจ้างมา
บ่ หาไปนับได้ใด
ผมไปเป๋นหยัง
คิงว่ามันมีกี่ก้า
ว่าผมไปฮู้ ใผไปฮู้ ถ้าฮู้ไปหื้อลุงชัยมานับได้หยัง
เออ
อะจืด
ปล่อยแซม แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเยียะ คิงไปผ่ออะหยังอะแซม
โอ้ ก็ผ่อเนี่ย ฮับสตางค์เปิ้นมา ฮับประจ๋ำเปิ้นมาเกิ่งละ
เนี่ย
ก็จะ ผมกับลุงชัยเนี่ย จะรีวิวก้าข้าวหื้อเปิ้นเนี่ย ฮับสตางค์เปิ้นมาเกิ่งแล้วนะ บ่าเดี่ยวนี้เดี๋ยวเอาลุงชัยไปผ่อหน้างานเหียกำก่ะ ลุงชัยไปผ่อหน้างานกับผมเหียกำ บ่ใจ้ แล้วก็ต้องได้เยียะหื้อเปิ้นนะ ไปผ่อแล้วต้องเยียะหื้อเปิ้นนะ ถ้าอย่างใด
เอาคิงว่าบ่ะ
หัวหน้ากับปะ บ่ใจ้ ถ้าอย่างใดอย่างนึ่งเฮาจะได้เอาส่วนสตางค์ตี้เหลือก่ะ เฮาเยียะก๋าน ลุงชัยเยียะก๋านแล้วมันก็
เออ
ผมจะได้เบิกส่วนตี้เหลือมาใจ๊ก่ะ ปะ
ฮะ
มาตวยก้นมา เดี๋ยวมาเลย สีท่าจะบ่ไหวเว้ย เอารถบ่ ซ้อนรถเอาบ่ นั่งรถเอาบ่ ง่ายบ่
เอาคิงว่าก็บ่า เข้าใจ๋โว้ย หารำคาญคิงก็เนอะ
เออ นั่งรถดีกว่ามา ง่าย ทำแน่ๆ เนอะ
โอ้ย จ้าดหมา ฮะก็นึกว่ารถเครื่อง
เออ มาเถอะ เนี่ย ตี้สุดละ เนี่ย เซฟก๋านเตียว เข้าใจ๋ก่อ มาเลย เดี๋ยวจะมาตันก๋านตันงานเปิ้น
พอแล้ว
โอ้โห อย่างนี้แฮจะลำบากแฮก็บ่ะ ฮับงานแต่ละอย่าง
โอ้บ่ะ รถก็แล้ว อะหยังก็แล้ว
วันเนี้ยคนรถก็แล้ว อะหยังก็แล้ว เอา นี่มาผ่อหน้างานเถอะกำ แล้วเดี๋ยวจะมาว่าผม ผ่อ อู้ต๋ามซื่อนะลุงชัย เป๋นเงินเป๋นทองหมดอะ บ่าเดี่ยวนี้ผมเอาประจ๋ำมาใจ๊อะ เอามาใจ๊ตวยกั๋นอะ เสี้ยงมาละ แน่ เฮ้งเยียะหื้อเปิ้นเหียกำ เพื่อมันจะได้สตางค์แหมก้อน บ่าเดี่ยวนี้หวนมัดจ๋ำมา บ่าเดี่ยวแท้เยียะแล้ว เฮาอยากได้มาเกิ่งอยู่อะ
เยียะอะหยัง
ก็นับก้าข้าวหื้อเปิ้นกำก่ะ นับก้าข้าวหื้อเปิ้นกำ เปิ้นจ้างมา
บ่ หาไปนับได้ใด
ผมไปเป๋นหยัง
คิงว่ามันมีกี่ก้า
ว่าผมไปฮู้ ใผไปฮู้ ถ้าฮู้ไปหื้อลุงชัยมานับได้หยัง
เออ คิงว่ามันมีกี่ก้า มันเป๋นล้านๆ ก้าบ่
บ่เป๋นหยัง ก็ก้อยเอา
เออ หานับบ่ได้
ลุงชัยอยู่นี่ นับหื้อเปิ้นเหียกำ เดี๋ยวผมเอาตึงหมอน ตึงสาด ผ้าห่มมาไว้หื้อเนี่ยก่ะ อยู่เนี่ย
คิงบ่ต้อง หานับบ่ได้ คิงบ่ฮะ สุดโลดสุดต๋าวะ ใผไปนับได้
มันสุดโลดสุดต๋านี่มันใหญ่
ก็ฮิงบ่ ฮิงบ่วะ
บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยัง เจื้อลุงชัยตึงยับนับได้ เฮียนหนังสือมาก่อ ถามแต๊ๆ ได้เฮียนหนังสือมาก่อ
เฮียน เออ แต่หาเฮียนบ่จบ
เออ มันก็จะได้อยู่กา
บ่ได้ ฮาบอกว่าฮานับบ่ได้ ไอ้ควาย คิงย่ำมานับ
เออ
ไปไก๋ๆ ตี๋นฮาไป คิงย่ำมานับ
เออ ก็เปิ้นบอกว่าผมเอาเงินประจ๋ำเปิ้นมาเกิ่งละ เอามาใจ๊ตวยกั๋นเนี่ย
เออ เอาไปคืนไปเหีย
เอาไปเอาตี้ไหนมาคืน ก็ใจ๊เสี้ยงไปละ
ก็ฮานับบ่ได้อะ
โอ้ ลองผ่ออีกกำเนาะ บ่ใจ้หยังอะ อยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาผ้าห่มมาตวบมาหื้อกับหมอน นับไปก่อน นับแถวแรกไปก่อน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปก่อนเนอะ เข้าใจ๋เว้ยๆ เนอะ ไปมักเล่นนะลุงชัย ผมบ่ใจ้กู้เล่นลุงชัยนะ ผมบ่ใจ้กู้เล่นลุงชัยนะ
ฮาก็บ่ใจ้กู้เล่นจริง
นับอย่างกำยะก๋าน ไป หัดยะก๋านยะงานพ่อง เดี๋ยวมันจะไปง่อย พ่อง เดี๋ยวฮาจะเอาหมอนกับผ้าห่มมาหื้ออยู่เนี่ย
แล้วหายายปิ๊ก
โอ้ บ่ต้องปิ๊ก คืออยู่ฮะก่อน
หายายปิ๊ก
อะหยังก็บ่เยียะสักอย่าง
ไอ้จ๊าดหมา แล้วหายายปิ๊กบ่า